สวัสดีค่ะทุกคนเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับฟ้าใหม่นะคะวันนี้นะคะ แบบนี้เลยวันนี้กลับมาเป็นคลิปแรกเลยนะคะทุกคน ตามหัวข้อที่ฟ้าใหม่ได้ขึ้นเอาไว้เลยนะคะตามนี้เลยว่า ทำไมฟ้าใหม่ถึงไม่เคยคิดที่จะสละสัญชาติไทยเลยนะคะทุกคนทำไมนะคะวันนี้มีคำตอบค่ะแต่มันจะต้องกลับไปที่บรรพบุรุษของฟ้าใหม่นิดนึงนะคะซึ่งไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อนแต่วันนี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะทุกคนเป็นประสบการณ์เล็กๆน้อยๆที่จะมาแชร์กับ ประวัติของตัวเองก็แล้วกันนะคะอย่างที่หลายคนเนี่ยนะคะทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วเนาะว่าฟ้าใหม่เนี่ยเป็นชนเผ่าอาขานะคะเป็นชาติพันธุ์นะคะทุกคน หลายคนก็อาจจะไม่ทราบก็ได้นะคะหลายคนก็อาจจะอะไรคือชาติพันธุ์ชนเผ่าอาขานะคะทุกคนถ้าอยู่ในภาคใต้หรือว่าภาคกลางหรือว่าภาคอื่นอาจจะไม่ทราบนะคะคือเป็นชนเผ่าเนี่ยเป็นชนเผ่าค่ะทุกคนซึ่งมีภาษาพูดเป็นของตัวเองนะคะคือไม่ได้เป็นคนไทยแท้เป็นผู้ที่อพยพมาจากประเทศจีนประเทศพม่าหรือว่าลาวหรือว่าจากประเทศอื่นนะคะทุกคนเวียดนามอะไรก็ว่าไปนะคะซึ่งอพยพมาอยู่ที่ประเทศไทยนะคะแต่ว่าถามว่าฟ้าใหม่เป็นผู้อพยพมาเหรอตัวของฟ้าใหม่เนี่ยไม่ใช่นะคะเพราะฟ้าใหม่เนี่ยเกิดที่ประเทศไทยนะคะพ่อก็เกิดที่ประเทศไทยแต่ว่าเราจะต้องย้อนกลับไปสมัยทวดของฟ้าใหม่นะคะทุกคนเผ่าอาขาเนี่ยเป็นมีภาษาพูดของตัวเองนะคะที่เขาจะพูดว่าสวัสดีก็อุดุทอมาอันนี้คือภาษาอาขานะคะทุกคน ทวดของฟ้าใหม่เนี่ยเป็นผู้อพยพนะคะมาจากประมาณคิดว่าย้อนกลับไปหรือว่า80 ปีอะไรอย่างนี้หรือเปล่าฟ้าใหม่ก็ไม่แน่ใจเนาะเพราะฟ้าใหม่ก็ไม่เคยเห็นทวดนะคะเคยเห็นแต่ทวดผู้หญิงผู้ชายนะไม่เคยเห็น ไม่แน่ใจว่าอพยพมาจากพม่าหรือว่าอพยพมาจากประเทศจีนนะคะในสองประเทศนี้ประเทศใดประเทศหนึ่ง เรื่องมันมีอยู่ว่า ทวดเนี่ยอพยพมากับเพื่อนๆเพื่อนพ้องอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะกับพี่น้องแล้วก็ลูกแล้วก็ภรรยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนอพยพมาแล้วก็สมัยก่อนนะโอ้โห 70-80 ปีหรือว่า100 ปีน่ะ มันในป่าอย่างเงี้ยทุกคนบนดอยมันจะต้องเป็นป่าขนาดไหนเนาะป่าอุดมสมบูรณ์เหมือนเป็นเขาอุทยานอะไรอย่างเงี้ยแล้วเนี่ยทวดก็อพยพมาอยู่ในบนดอยในบนดอยแม่ฟ้าหลวงนะคะทุกคน อพยพมาอยู่ที่นั่นแล้วพออพยพมาอยู่ที่นั่นนะทุกคนเชื่อไหมว่าไม่ได้ขออนุญาตใครเนาะอพยพมาอยู่ตัดต้นไม้จ้ะแล้วก็สร้างบ้านอยู่ตรงนั้นเลยจ้ะเหมือนเป็นของตัวเองเลยเนาะเหมือนไปแบบ ไปครอบครองโดยแบบ ไม่ชอบอะนะไปครอบครองเฉยเลยนะแล้วก็ไปสร้างบ้านอยู่แล้วก็เป็นเผ่าพันธุ์เลยมีเลยนะคะทุกคนแล้วก็อยู่มาสักพักแล้วก็วันหนึ่งก็มีผู้ชายท่านหนึ่งมานะคะทุกคนแล้วก็เขาก็ไม่รู้ว่า ชายท่านนี้คือใครไม่ได้พูดภาษาค่ะแล้วก็พูดภาษาอะไรก็ไม่รู้อย่างเงี้ยทุกคน แล้ว ท่านคนนี้ก็มาเยี่ยมมาแล้วก็มาเจอนั่นแหละมาเจอก็คิดว่าโอเคมีคน มาลุกลานนะมาอาศัยอยู่ที่นี่นะใครก็ไม่รู้ไม่พูดภาษาไทยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็คือมาอยู่พอมาอยู่เนี่ย พอเจอ ชายท่านนี้ก็คือรัชกาลที่9นั่นแหละค่ะเป็นกษัตริย์รัชกาลที่9ในหลวงรัชกาลที่9เนาะพอไปเจอทุกคนก็พอรู้ว่าเนี่ยกษัตริย์นะเจ้าของประเทศไทยอย่างเงี้ยพอมากลัวไงคะกลัวจะโดนไล่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเรามาอยู่แบบเราไม่ได้ขออนุญาตไงเรามาอยู่ที่บ้านเมืองของเขาเนาะแต่เชื่อไหมคะทุกคนรัชกาลที่9กษัตริย์รัชกาลที่9เนี่ยในหลวงเนี่ยไม่ได้ไล่ค่ะทุกคนไม่ได้ไล่ยังไม่พอยังอนุญาตให้อยู่อีกด้วยแล้วก็บอกว่าพื้นแผ่นดินนะสามารถทำมาหากินได้ด้วยนะคะแต่เพียงแต่ว่า เราจะต้องแบบว่าไม่ทำเกี่ยวกับยาเสพติดอะไรอย่างเงี้ยไม่ปลูกยาเสพติดก็ให้เราปลูกข้าวโพดปลูกข้าวปลูกอะไรกินได้เพื่อที่ประทังชีวิตของเราทำมาหากินได้อย่างเงี้ยทุกคนแล้วก็ในหลวงก็บอกว่า ในเมื่อทุกคนอะอพยพมา อาศัยพึ่งใบบุญของในหลวงรัชกาลที่9ใช่ไหมคะในหลวงก็จะรับไว้แล้วก็ในหลวงก็เมตตาบอกว่านับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปก็คือคนอาข่าทุกคนที่อยู่ในเนี้ยก็คือเป็นคนไทยคนหนึ่ง เป็นคนไทยชนเผ่า คือชาติพันธุ์อย่างเงี้ยก็เป็นคนไทยคนหนึ่งสามารถอาศัยอยู่ที่นี่ได้ที่ดินที่นี่ก็สามารถทำมาหากินได้ ทุกคน คือเวลาเราได้ยินแบบนี้ตอนเด็กเราก็ไม่เข้าใจใช่ไหมคะแต่พอวันนี้เราโตขึ้นมาเรารู้สึกแบบอึ้งอ่ะ คือเราไปอยู่แล้วแบบ อยู่บ้านของเขาไม่อนุญาตยังไม่พอไปตัดไม้ของเขามาทำบ้านแล้วก็เรายังทำมาหากินอะไรอย่างนี้อีกนะ แล้วก็คืออนุญาตให้เราอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าให้เราเป็นคนไทยคนหนึ่งอ่ะ ทั้งที่ตอนนั้นอ่ะคนเยอะมากไม่พูดภาษาไทยเลยนะคะทุกคนพูดแต่ภาษาอาข่าอย่างเงี้ยทุกคนเชื่อไหมคะว่าณตอนเนี้ยนะลองไปประเทศออสเตรียดูนะ คุณเข้าไปในป่าอย่างเงี้ย คุณจะไปตัดไม้แล้วก็ไปสร้างบ้านอยู่ในป่าเพราะว่าคุณสมมุติว่าไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าอย่างเงี้ยไม่พอไม่อยากทำงานแล้วไปทำงานไปตัดไม้ไปอยู่ไม่ได้นะคะคุณจะโดนจับเลย แม้แต่เข้าไปในป่าของเขาอะแล้วก็ไปตัดฟืนมาอย่างเงี้ยเพื่อที่จะมาก่อไฟในบ้านอย่างเงี้ยไม่ได้ค่ะทุกคนไม่ได้ คุณก็จะโดนปรับนะคะทรัพย์สินทุกอย่างที่มันไม่ใช่ของตัวเองถึงแม้ว่าจะเป็นอยู่ในป่าอะไรเงี้ยคุณก็เอามาไม่ได้แม้แต่เวลาเราเจอเนี่ยคนต่างชาติที่เราจะเห็นคลิปใช่ไหมคะไปเก็บโน่นนี่นั่นอะ เขาก็มี limit ที่จะให้เก็บนะเห็ดอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าคุณเจอเห็ด10 กิโลแล้วคุณเก็บได้ไม่ใช่นะคะทุกคนเขาก็มีกฎของเขาว่าเก็บได้ ต่อคนเนี่ยต่อครั้งเนี่ยกี่กิโล ไม่เกิน1กิโลไม่เกิน2กิโลในแต่ละ พื้นที่ก็ว่าไปใบกระเทียมป่าที่เก็บกันก็ต้องไปคือมันก็ไม่ใช่ว่าไปเก็บโอ้โหทั้งไร่เก็บได้หมดเลยไม่ใช่นะคะทุกคนมันก็เก็บได้แค่แบบว่าเราสามารถมาทำกินได้อย่างเงี้ยแต่ที่ประเทศไทยทุกวันนี้ก็ยังเราสามารถยังเข้าไปในป่าแล้วยังตัดไม้ไผ่มาสร้างบ้านมาสร้างกระท่อมอะไรอย่างเงี้ยเรายังทำได้ทุกวันนี้ก็ยังทำได้นะคะทุกคน เราไม่มีที่อยู่จริงๆเราไปแล้วก็มันอาจจะมีที่ที่แบบว่าเราเพื่อที่จะอยู่อย่างเงี้ยเราก็ยังสร้างอยู่ได้ ประเทศไทยเนี่ยคือมี สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเป็นแบบ สถานที่แบบ เขาอุทยานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะคือเราเข้าไปนั้นเราก็เห็นกันว่าหลายคนก็อยู่ที่เขาอุทยานแต่ถ้าเราไม่ได้ทำลายป่าหรือไม่ได้ทำลายสัตว์ป่า สถาบันพระมหากษัตริย์เขาก็เมตตาให้เราอยู่ที่นั่นค่ะทุกคนจนมาถึงทุกวันนี้ ก็ยังอยู่ได้นะคะ ทุกคนเชื่อไหมคะว่าในประเทศไทยมันมีคนเยอะมากที่ไม่มีสัญชาติไทยแต่เขาก็อาศัยอยู่ในผืนแผ่นดินไทยต่างประเทศเนี่ยเราอยู่ได้ไหมคะทุกคนเราจะไปไหนไม่ได้เราจะทำอะไรไม่ได้เลยถ้าเราไม่ได้เป็นสัญชาติของเขาว่าเราไม่มีอะไรที่ถูกต้องตามกฎหมายแต่ประเทศไทยทำได้ค่ะทุกคน ประเทศไทยเนี่ยสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยเมตตา ให้คนเหล่านี้อาศัยอยู่ประเทศไทยได้เพราะว่าเขาก็ไม่มีสัญชาติเขาไม่รู้จะไปที่ไหนกลับไปที่อื่นก็ประเทศอื่นก็ไม่ได้อย่างเงี้ยเขาก็ให้อยู่ที่ประเทศไทยไม่มีสัญชาติใช่ไหมก็ดูไปเรื่อยๆตามกฎหมายว่า อะไรที่สามารถพอจะให้เขาว่าอยู่ที่นี่ได้ไม่สามารถให้สัญชาติไทยได้แต่เขาก็สามารถให้แบบบัตรหัวศูนย์หรือว่าบัตรสีโน่นนี่นั่นเขาก็ให้ได้เพื่อที่จะอยู่ในบนผืนแผ่นดินไทยได้อย่างเงี้ยเพื่อที่คนคนนั้นจะมีแผ่นดินอยู่อะไรอย่างเงี้ยทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่สมัยเนี้ยลงมาจนมันมีพ่อได้เกิดที่เมืองไทยใช่ไหมพ่อฟ้าใหม่เกิดเมืองไทยแล้วก็แต่งงานกับแม่แล้วก็คลอดพวกฟ้าใหม่ออกมาอย่างเงี้ยทุกคน สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่เสมอไม่เคยคิดที่จะ เปลี่ยนหรือว่าสละสัญชาติเพราะว่ามีคนมาบอกว่าทำไมโง่จังเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่งงานกับชาวต่างชาติไปแล้วทำไมไม่เปลี่ยนจะมาถือสัญชาติไทยที่แบบว่าไปไหนก็ไม่ได้ทำไมถ้าไปถือสัญชาติออสเตรียเนี่ยโอ้โหไปโน่นนี่นั่นได้คือเราจะเป็น อีกสัญชาติหนึ่งเลยอะไรเงี้ยไม่เป็นไรค่ะทุกคน เพราะหมายมีความรู้สึกว่าถือสัญชาติไทยแล้วได้ไปแค่ ตั้งหลายประเทศนี้ก็รู้สึกว่าเพียงพอแล้วค่ะทุกคนถ้าเป็นประเทศอื่นที่เราไม่สามารถเดินทางไปได้เราก็ถ้าเราอยากไปจริงๆเราก็ขอวีซ่าเราก็ไปเอานะคะทุกคน เพราะฉะนั้นมีความภาคภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นคนไทยได้เกิดมาเป็นชนเผ่าอาขาในประเทศไทยนะคะทุกคนแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเรามีเลือดเนื้อที่เป็นเรามีเชื้อสายไทยอ่ะใช่เราไม่ได้เป็นคนไทยที่มีเชื้อสายตามเลือดเลย 100% แต่ว่าเราเกิดในบนผืนแผ่นดินไทยเราก็เป็นคนไทยเหมือนกันนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับฟ้าใหม่เนี่ยฟ้าใหม่ก็สอนลูกเวลาลูกถามนะคะฟ้าใหม่จะเล่าเกี่ยวกับเนี่ยค่ะประวัติของตั้งแต่ทวดลงมาเนี่ยให้ลูกฟังตอนเด็กเนี่ยตอนมาใหม่ๆโอดินก็ถามว่าเนี่ยรูปเนี้ยเวลาเราขับรถไปอะไรเงี้ยทำไมมีทุกที่เลยแม่ เขาเป็นใครลูกก็ถามทำไมมีแต่ของคนนี้หมดเลยอะไรเงี้ยฟ้าใหม่ก็เลยบอกไปว่านี่เป็นรัชกาลที่10เป็นพระมหากษัตริย์ของประเทศไทยเราจะต้องให้เคารพเราจะต้องให้เกียรติเราจะต้องรักท่านนะคะเพราะว่าครอบครัวของแม่เนี่ยถ้าไม่มีครอบครัวของท่านเนี่ยถ้าไม่มีครอบครัวกษัตริย์เนี่ยวันนี้จะไม่เป็นคนไทยเราก็จะไม่มานั่งอยู่ที่นี่แล้ววันนี้ก็จะไม่มีโอดินออกมานะคะก็เล่าให้ฟังแล้วแบบจริงเหรอแม่โอ้เราไปหากษัตริย์ได้ไหมเราไปเจอไปคุยกับกษัตริย์ได้ไหมอย่างเงี้ย แบบว่าโอดินอยากเจอโอดินก็พูดอย่างเงี้ยนะบอกไม่ได้หรอกลูกอย่างเงี้ยเราเป็นคนธรรมดาเนี่ยท่านเป็นกษัตริย์แต่ว่าท่านก็ให้ความเมตตาท่านก็ช่วยเหลือ ทุกคนแบบ ในวงกว้างอย่างเงี้ยแล้วเราก็ได้รับในสิ่งนั้นไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนฟ้าใหม่ก็สอนลูกให้ลูกเนี่ยเหมือนกับฟ้าใหม่ที่จะ เขาจะได้ภูมิใจในความเป็นไทยนะคะเขาจะได้ภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นคนไทยที่ภายใต้มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขอย่างเงี้ยค่ะทุกคนฟ้าใหม่มีความรู้สึกว่าภูมิใจมากๆอันนี้คือพูดเลยจริงๆแบบ ถ้าไม่มีวันนั้นน่ะถ้าวันนั้นแบบเราไม่ได้รับโอกาสไม่ได้รับความเมตตาที่จะให้อยู่ตอนนี้ไปอยู่ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือ เหตุผลหลักๆเลยที่ไม่อยากสละสัญชาติไทยค่ะทุกคนไม่อยากสละเลย เหตุผลหลักเหตุผลเดียวเลยจริงๆแล้วก็คิดว่า ภูมิใจมากๆที่ได้เป็นคนไทยแล้วความเป็นไทยเนี่ยคือแบบมันไม่เหมือนประเทศอื่นอะ คือมันมีความพิเศษในความเป็นไทยเยอะแยะมากมายมากประเทศของเราเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายมากถ้าคนที่ไปอยู่ต่างประเทศอาจจะรู้แล้วคนที่ต้องเป็นคนที่ไปอยู่ต่างประเทศแล้วก็มีความรู้จริงๆนะเกี่ยวกับโน่นนี่นั่นอะ จะรู้เลยว่าประเทศไทยดีมากดีมากๆไม่ว่าใครจะพูดอะไรก็ตามสำหรับฟ้าใหม่แล้วประเทศไทยคือที่หนึ่งอยู่แล้วค่ะทุกคน รักเมืองไทยนะคะ คือสถาบันพระมหากษัตริย์สำหรับฟ้าใหม่นี่คือที่หนึ่งค่ะ วันนี้ก็คือ มาแชร์ประสบการณ์ค่ะทุกคนที่หลายคนอาจจะไม่ทราบแล้ววันนี้ก็ได้เป็นความรู้ใหม่ๆได้ทราบนะคะทุกคนแล้วฟ้าใหม่ก็จะกลับมาทำคลิปเหมือนเดิมถึงแม้ว่าตอนนี้จะอยู่ที่ประเทศไทยก็ยังไปๆมาๆนะคะทุกคนก็ยังให้ความรู้หรือว่ายังแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับของ สิทธิขั้นพื้นฐานเล็กๆน้อยๆในประเทศออสเตรียได้นะคะทุกคนถามกันเข้ามาได้และที่ผ่านมาก็มีคนถามกันเข้ามาเยอะว่าอาจจะทำอีกไหมเมื่อไหร่จะทำรอคลิปอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนรอได้เลยค่ะต่อไปนี้ฟ้าใหม่จะเริ่มแล้วค่ะทุกคนก็จะมาทยอยมาทำให้ มากขึ้นอาจจะไม่บ่อยบ่อยมากๆนะคะแต่ก็จะทำให้มันเยอะมากขึ้นนะคะทุกคนเพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ